ได้เวลาแซบค่ะทุกคนมาจ้ะมาแซบด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มากวากแล้วค่ะกับอากาศร้อนๆ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง องศาค่ะทุกคน จูนตำซั่วเส้นบะหมี่สำเร็จรูปของเกาหลีนะคะ ส่วนนี้ก็ผักบุ้งเอ้ยหน่อไม้ มีหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกนะคะ กินไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะบอกค่ะ The time now four p m I'm going to have spicy mix uh, instant noodles. Come join me, come come. So hot today. สามีส่ง message บอก เพิ่งจอดรถเมื่อกี้ค่ะ กลับมาจากเยอรมันแล้ว มาค่ะทุกคน อืม ผักบุ้งซื้อมาเมื่อวาน งามๆเลย อืม นี่แหละค่ะปูที่จูนดองเอง เปลือกบางบางทุกคนค่ะ ปูเวียดนาม อืม มัน เปลือกบางแค่กินได้ทั้งเปลือกเลย ดีดาวดีดาวอยู่จุนก็ได้ ก็สิหิวโซ่ปะนี่หน่อไม้ที่ไปเก็บเองค่ะ หน่อไม้สดถั่วงอกอืมเพื่อนจูนบอกว่า เขาเอาอันนี้มาขาย คะน้าแต่หมดค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดูอีกวันนี้ มอกชอย ใส่เส้นมะละกอนิดนึงทุกคนอืม อืมแซ่บ มันดี มะเขือ พรุ่งนี้จูนกับเพื่อนจะไปอีก เพราะวันนั้นตั้งใจจะไปดู ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าแบบสำหรับไปเก็บหน่อไม้ จูนได้แผล ไม่ใช่แผล ช้ำ <laughs> พอมุดเข้าไป ผิวจูนมันซ้ำง่ายพี่น้อง ว่าจะถือยังแน่กับซ้ำอืมคือน่านขึ้นมาแท้สามีไหมหรือว่าจะเดินไปหาลูกที่บ้านก็ไม่รู้อืมอืมอ่อนดีครับมาใหม่มาแล้ว เสียงลาก Hi, honey. It's very hot outside.
What? What happened? It's summer already, I didn't know.
Yeah.
My God.
It's very hot.
Because in, in Dusseldorf the weather was like in Pamplona.
Mm. Say hello.
สวัสดีครับ How are you?
ปลาร้า
Mm. Mm.
Yeah, okay, okay.
Okay, okay.
What you gonna have for lunch?
Uh, not sure.
Oh,
Not sure. What to think.
maybe come on that I cut. <laughs>
Para jamón, you mean, yeah?
Mm-hmm.
Super para.
Let me get this.
จูนโชคดีค่ะไม่ต้องเตรียมอะไรให้หรอกเขาหาเขาเองได้หากินเอง <laughs> โว้หมักพริกเผ็ด ทุกคนค่ะ เป็นลูกจ้างเขาเหรอเนาะ สามีจูนค่ะทำงานแบบสมบุกสมบันจริงๆเดินทางตลอดเลย เป็นลูกจ้างมีลูกน้องให้ดูแล ป่านเป็นเจ้าของเอาโลดพี่น้อง เพราะว่าคนเป็นเจ้าของ ต้องทำมากกว่าลูกน้องนะคะ เริ่มเผ็ด แซ่บนานแล้วไม่ได้ตำ ถูกถูก เขาปลูกเอง ร้านนี้ก็ปลูกเอง แต่นี่เขาเอาเข้ามา หมายถึงว่าเข้ามาจากมาดริด คนที่กินส้มตำเผ็ด แล้วไม่มีน้ำมูกในจุนนับถือค่ะ หลายคลิปที่จูนดู เก่งจริงๆจูนนี่ไม่ได้เลย <laughs> คันเพชรข่อยก็ว่าข่อยเพชร อร่อยมากทุกคนค่ะ สามีซื้อมาให้จากเกาหลีใต้ กล่องเบ้อเร่อเลย กินผู้เดียวว่าท่านหรอกค่ะ ต้องแจกหมู่นำ มียี่สิบซองกินไม่ทันหรอก เพราะเส้นนี้จุนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จุนชอบเส้นของคนไทยเราค่ะ ประเทศไทยอะเส้นมันเล็ก เส้นใหญ่เกิน <laughs> ชอบไม่เหมือนกันนะทุกคนเนาะแต่ปูที่จูนดองนี่อร่อย อืมไม่หาหยังกินบุนี่ชีสก็หมดกะละเกากินโกโก้กินง่ายอีหลีกินโกโก้กับนมจุนเลือกว่าขนมไข่ค่ะอืมแซ่บอีหลีพี่น้องมาแล้ว ลูกชาย สามี
Everybody come.
อืม don't worry they can walk through. เด็กๆมาค่ะวันนี้เด็กๆจะมากินข้าว ข้าวตอนกลางคืน สมัยก่อนกินกลางวันด้วยค่ะ แต่สมัยนี้พ่อสามีทำงานนานก็เลยให้เขากินที่โรงเรียน อืมอร่อยทุกคน พันจุนเขียว มาแล้วค่ะ อร่อย โอเคค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้จูนขอทักทายเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เด็กๆก้ม <laughs> ก้ม